ชี้แจงพายุเข้าไทย แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม 2564 เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหม บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้าง หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลย ยังไม่ได้รับน้ำยังไม่ได้รับฝนในระลอกนี้จากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำฝนเข้ามา ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์คอมเมนต์แจ้งข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ล่าสุดนะครับในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน 10 วันล่วงหน้า รวมถึงในด้านของการประกาศแจ้งเตือนจากกรมทรัพยากรธรณี และชี้แจงในเรื่องของพายุเข้าไทยนะครับ ซึ่งนะครับคร่าวๆ ในช่วงนี้ฝนยังจะมีได้เรื่อยๆ บางพื้นที่ก็มีตกหนัก บางพื้นที่ตกปานกลาง บางพื้นที่ตกเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ฝนที่ตก จะไปเน้นที่บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคอีสานก็จะเน้นบริเวณอีสานด้านตะวันตก โดยฝนส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำฝนเข้ามาจากหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนที่ปกคลุมเวียดนามทางตอนกลางในขณะนี้ ฝนส่วนใหญ่ที่เข้ามาสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ บางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนตกเลย หรือในบางพื้นที่ตกได้แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยรินๆปรอยๆแค่นั้นนะครับ บางพื้นที่ก็มีตกปานกลาง หรือบางพื้นที่ก็มีตกหนัก แต่เป็นส่วนน้อย ฝนที่ตกส่วนมาก จะเป็นฝนรินๆปรอยๆตกได้ บางพื้นที่ก็ตกประมาณ 3 นาที บางพื้นที่ก็ตกประมาณ 5 นาที แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับจากการวิเคราะห์ก็ตกกันประมาณ 5-10 นาทีแค่นั้น แต่ในบางพื้นที่ที่เป็นส่วนน้อยนะครับก็มีน้ำในการทำเกษตรกรรมแล้วนะครับในช่วงนี้ โดยเฉพาะบริเวณภาคกลาง รวมถึงอีสานด้านตะวันตกในบางพื้นที่นะครับ มีลักษณะของการกระจุกยังไม่กระจายเท่าที่ควร และในบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะครับในช่วงนี้ ซึ่งนะครับ ในวันนี้ก็มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้น แจ้งข่าวด่วนเข้ามาที่บริเวณถนน 304 28 สิงหาคม 2564 ข้อมูลจากเพจชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว อำเภอวังน้ำเขียว แจ้งข้อมูลน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ถนนสาย 304 นครราชสีมา มุ่งหน้าขาเข้ากบินทร์บุรีเลยสี่แยกสัญญาณไฟแดงบ้านโคกมาเล็กน้อยนะครับช่วงบริเวณหน้าโรงแรมเอกระวีตำบลหนองกี่โดยมีน้ำท่วมขังบนผิวถนนการจราจรถนนเลนคู่ขนานซึ่งรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับส่วนเลนหลักรถสามารถสัญจรผ่านได้เพียงหนึ่งช่องทางเท่านั้นทำให้เกิดการจราจรติดขัดอย่างหนักบนถนนหมายเลข304กบินทร์บุรีมุ่งหน้านครราชสีมาก็มีน้ำท่วมขังบนพื้นผิวการจราจรอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับซึ่งแอดมินได้นำข้อมูลข่าวสารรวมถึงภาพมาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน หากต้องการใช้เส้นทางดังกล่าวขอให้หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางไว้ก่อนนะครับในระยะนี้ และขอให้ตรวจสอบเส้นทางและขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังและปลอดภัยโดยสวัสดิภาพขอบคุณภาพข่าวจากเพจโคราชเมืองที่คุณสร้างได้เนื่องจากนะครับในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และจะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออก ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงอีสานทางตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยรวมถึงทะเลอ่าวไทยมีกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่องขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอย่างที่แอดมินได้นำเสนอข่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโดยตลอดทั้งช่วงในระยะนี้สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสูงได้มากกว่า 2 เมตรชาวเรือบริเวณดังกล่าวควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันไว้ด้วยนะครับโดยนะครับฝนในช่วงนี้มีเกิดขึ้นได้มีลักษณะของการกระจุกในบางพื้นที่โดยนะครับลักษณะของการกระจายโดยส่วนมากจะเน้นบริเวณภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงบริเวณภาคเหนือทางตอนบนและบริเวณภาคใต้ฝนในช่วงนี้ส่วนมากจะเป็นลักษณะของการกระจุก ตกได้แค่ในบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนมีแค่เมฆลอยผ่านเฉยๆนะครับตกได้แต่ยังไม่พอได้รับน้ำได้รับเนื้อในการทำเกษตรกรรมตกได้แค่ประมาณ 3-5 นาทีบางพื้นที่นานมาหน่อยแต่ไม่ถึง10 นาทีนะครับซะเป็นส่วนมาก โดยนะครับแอดมินคาดว่าตั้งแต่ในช่วงวันที่ 30 สิงหาคม กลุ่มฝนตกหนักตกนานตกแช่จะเริ่มเพิ่มมากขึ้น รวมถึงนะครับปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงนั้นนะครับเป็นต้นไปแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองยังไม่พอได้รับน้ำได้รับเนื้อในการทำเกษตรกรรมหว่านปุ๋ยต้นข้าวรวมถึงในหลายพื้นที่ที่ต้นข้าวยังรอคอยน้ำในการทำเกษตรกรรมยืนต้นตายในหลายแห่งขอให้มีน้ำให้ต้นข้าวหล่อเลี้ยงนะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับและขอให้ฝนตกลงมาและมีน้ำเพียงพอในการทำเกษตรกรรมในหลายพื้นที่ส่วนกลุ่มฝนในช่วงค่ำดึกจนถึงเช้าของวันนี้กลุ่มฝนมากที่สุดของวันนี้ จะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน 80% ของพื้นที่นะครับรองลงมาอยู่ที่บริเวณภาคเหนือ 70% ของพื้นที่รองลงมาที่ 60% ของพื้นที่ และฝนน้อยที่สุดของวันนี้อยู่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 40% ของพื้นที่นะครับส่วนจะมีบริเวณพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับภาคเหนือฝน 70% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาคร ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีปัตตานียะลาและนราธิวาสบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่เน้นระนองพังงาตรังและสตูลตั้งแต่พังงาขึ้นมาบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่ภูเก็ตลงไป บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักในบางเขตบางพื้นที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับในวันนี้ส่วนในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF คาดหมายสภาพอากาศในระยะกลาง 10 วันล่วงหน้า28 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2564 ดังนี้ 28-31 สิงหาคม 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะมีกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองตลอดทั้งช่วง จะเน้นการตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ โดยฝนจะเน้นการตกในช่วงกลางคืนตามแนวร่องมรสุม ประกอบกับลมระดับบนที่พัดจากทิศตะวันออกเป็นลม 500 เฮกโตปาสคาลฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค และหลังจากนั้น 1-7 กันยายน 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก อีสานทางตอนล่าง ทำให้ทุกภาคมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น 70-80% ของพื้นที่ นอกจากนี้แล้วยังจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ และจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมทำให้ฝนตกชุกหนาแน่นตลอดทั้งช่วง อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยสถานการณ์จะคล้ายๆกันนะครับ กับในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมา โดยสรุปในช่วงนี้นะครับ 28 สิงหาคม จนถึง 31 สิงหาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองก็ยังจะมีเข้ามาเรื่อยๆ มีตกได้นะครับ บางพื้นที่ตกหนักตกนานตกแช่ โดยจะเน้นบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ส่วนบริเวณภาคเหนือทางตอนบน ภาคอีสาน รวมถึงบริเวณภาคใต้ ฝนมีได้เรื่อยๆ เน้นฝนกระจุกบางพื้นที่ก็มีฝนแต่มีฝนแค่เล็กน้อยนะครับดินปรอยๆบางพื้นที่ก็ยังไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม หลังจากนั้น 1-7 กันยายน 2564 จะมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำฝนจากหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนโดยเคลื่อนตัวจากบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและอีสานทางตอนล่างจะทำให้ฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 70-80% ของพื้นที่นะครับขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลยังจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องแอดมินนำมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรร่วมวางแผนในการทำเกษตรกรรมทำนาทำสวนทำไร่หรือผู้ที่วางแผนจะเดินทางในระยะเวลา 10 วันล่วงหน้าที่จะถึงนี้นะครับส่วนนะครับในด้านของการชี้แจงพายุเคลื่อนตัวเข้าไทยในช่วงนี้ยังไม่มีพายุก่อตัว และมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับซึ่งฝนที่เกิดขึ้นในระยะนี้จะเป็นฝนจากการนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากหย่อมฝนหรือหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่จะพาดผ่านบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนอกจากนั้นแล้วนะครับยังจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลางพัดนำฝนเข้ามาบริเวณประเทศไทย จะทำให้ฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งแต่ในช่วงนี้ยังไม่มีพายุที่จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยและเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับต่อไปจะเป็นประกาศ จากกรมทรัพยากรธรณีแจ้งเตือนขอให้อาสาสมัครเครือข่ายกรมทรัพยากรธรณีเฝ้าระวังภัยดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในระยะ 2-3 วันนี้กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติภัยของกรมทรัพยากรธรณีและประชาชนทั่วไป พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากเพชรบูรณ์เลยอุทัยธานีชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนครราชสีมาชุมพรและระนองเฝ้าระวังภัยดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ 27 จนถึง 29 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มอำเภอเมืองเขาชะเมาบ้านค่ายแกลงจังหวัดระยองอำเภอขลุงมะขามเขาคิชกูฏสอยดาวจันทบุรี อำเภอบ่อไร่เขาสมิงเกาะช้างจังหวัดตราด เนื่องจากมีฝนตกหนักโดยวัดปริมาณน้ำฝนสูงสุดได้มากกว่า100มิลลิเมตรและเริ่มมีน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่แล้วในขณะนี้ประกอบกับมีฝนตกสะสมมาหลายวันทำให้ชั้นดินบนภูเขาอุ้มน้ำเอาไว้มากอาจส่งผลให้เกิดดินถล่มได้ทั้งนี้ขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติภัยของกรมทรัพยากรธรณีเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังภัยและวัดปริมาณน้ำฝนอย่างต่อเนื่องหากเกิดเหตุขอให้แจ้งเตือนสถานการณ์ดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบและแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมปฏิบัติตามแผนเฝ้าระวังที่ได้มีการอบรมไว้แล้ว ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ